สวัสดีครับผม คลิปนี้เนี่ยเราอยู่ใน Grand Piece นะ ซึ่งผมจะมาสอนวิธีการหาเกราะไฟแบบนี้นะครับ เกราะไฟนี้เป็นของ limited นะ ซึ่งเป็นกรอบสีดำเลย โอเคครับทุกคน ขั้นแรกเนี่ยเราต้องมาเกาะอีเวนต์นะ ซึ่งเป็นเกาะนี้นะครับผม จะมีที่ save ก็สามารถ save ได้แล้วก็ซื้อโปรติกีฟนะครับ โอเค วิธีการทำเนี่ยเราต้องมาตรงกลางนะ ซึ่งเราต้องไปเอาอันนี้ก่อนนะครับ ถุง candy ซื้อราคา 5,000 นะครับผม หลังจากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยให้เราไปหา candy ตามบ้านนะครับ ซึ่งจะมีโอกาส drop อยู่นะครับผม ก็หาไปทุกหลังเลยนะครับผม ก็ให้เราไปเคาะประตูหา candy ตามบ้านนะ ก็จะมีโอกาส drop ด้วยนะครับผม และอีกอย่างเนี่ยเกาะนี้จะไม่สนนะครับว่าเราจะได้หรือจะเสีย candy นะ บางคนได้ candy แล้วก็จะได้เกาะนี้ด้วย หรือบางคนจะเสีย candy แล้วก็ได้เกาะนี้ด้วยก็มีนะครับผม ก็ไปหาได้นะ เลยอีกวิธีหนึงก็คือเราจะสามารถซื้อจาก NPC ตรงนี้ได้นะครับ ในราคา 6,666 นะ ซึ่งผมมีแล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ให้ซื้อนะครับ แล้วก็อย่างเนี่ยเห็นไหมคือถ้าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสคูณ 4 ในการ drop นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะ ก็ใครที่อยาก AFK ก็มา AFK ได้นะ โอเค เรามาดูเกาะกันดีกว่านะครับผมเกาะนี้ก็มาจากอนิเมะเรื่อง Solo Leveling นะครับผม ก็อันนี้เป็นสีตามฮาคิผมนะครับผม เป็นสีขาวนะ อันนี้คือสีต้นฉบับก็จะเป็นสีม่วงอย่างนี้เลยนะ ดีไซน์ก็ค่อนข้างเท่ เท่มากเลยแหละนะครับผมมีอะไรด้านหลังด้วยนะ โอเคครับ ใครอยากให้ผมบอกวิธีการหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ